ดี เจ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เอาละค่ะสำหรับใครที่ติดตามข่าวคราวของหลายๆเรื่องนะคะการเมืองไทยจะไปหยุดที่ตรงไหนล่าสุดเพื่อไทยก็ ให้ทางเลือกมาอีกทางแล้วใช่ไหมพี่อั้นล่าสุดมาแล้วนะคะ ว่าถ้าจะส่งคุณชัยเกษม <coughs> ให้เป็นนายกรัฐมนตรีโหวตปุ๊บไม่ต้องรอสี่เดือน ยุบสภาเลยจ้ะอ่ะเพราะว่าจะไม่ได้เป็นนายกที่เป็นรักษาการถูกไหมคะอันนี้เป็นนายกที่ผ่านการยกมือ ก็เราติดตามกันต่อไปค่ะประชาชนอย่างเราก็ ใจเย็นบางทีมันมีการเห็นต่างกัน เคยรักกันดีนะแต่บางทีเสี้ยวหนึ่งมันเห็นต่างกันนิดนึง ไม่ได้แปลว่าเราต้องเกลียดกันขนาดนั้นค่ะคุณผู้ฟัง ขนาดเจ้าของเรื่องเขายังไม่นิ่งเลยเราเองก็เป็นเจ้าของเรื่องเหมือนกันเพราะเราเป็นเจ้าของสิทธิ์แต่เรามอบสิทธิ์เราให้เขาเฝ้าดูอยู่อย่างอืมขอให้ทางออกมันดีที่สุดมีประชาชนอยู่ในสมการที่คิดเท่านั้นเองนะคะถ้าพูดเรื่องนั้นแล้วมันจะเครียด เราพูดเรื่องคาปิบาร่าไหมตกลงได้ชื่อแล้วนะคะกิงก่องแก้วโอ้ เป็นชื่อที่บางคนอาจจะบอกอะไรอ่ะ รุ่นใหม่คืองงกิงก่องแก้วคุณผู้ฟังกิงก่องแก้วนี่เก่งว่าว่ากิงก่องแก้วน่าจะได้อ่าไปติดหนึ่งในสามอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงกับเป็นที่หนึ่งนะแต่มันน่าจะเป็นหนึ่งในสาม และกิงก่องแก้วก็เป็นชื่อของคาปิบาร่าเซตนี้ยินดีต้อนรับนะคะชื่อเราก็จะแปลกไปเรื่อยๆละคนไทยอ่ะไปเรื่อยๆคนไทยไปเรื่อย แต่สิ่งนี้ที่กำลังจะบอกไม่ได้ไปเรื่อยนะคะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติค่ะ เขาเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรม Night at the Museum พิพิธภัณฑ์ยามราตรีนะคะภายใต้กิจกรรมวันพิพิธภัณฑ์ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เอามาจากสภเก้าสิบเอ็ด วันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่มนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมนำชมสามเส้นทางค่ะไม่ว่าจะเป็นหมู่พระวิมานอาคารมหาสุรสิงหนาถอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ ก็น่าสนใจนะคะวันเดียว Night at the Museum นะคะลองไปติดตามดูค่ะอันนั้นก็เป็นกิจกรรมอื่นๆที่อาจจะทำให้เราดูมีอะไรแปลกแตกต่างไปจากทุกวี่ทุกวันหรือการไปพิพิธภัณฑ์ของคุณแตกต่างขึ้นส่วนอีกเรื่องหนึ่ง เราจะได้คิดเรื่องบ้านอย่างมีความแตกต่างขึ้นค่ะจะจ่ายดอกเบี้ยบ้านแพงไปทำไมนี่คือการตั้งคำถามประโยคต่อมาคือย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินสิคะจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเงินเก็บก็มากขึ้นกับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเล็บสามเดือนแรกนะคะสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีเนี่ย สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนสบายสูงสุด สามสิบ ปี ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ โดยได้อนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
พุทธทอล์กพุทโธเมื่อคืนก็โทรกันเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ได้ไปตั้งไม่รู้กี่สายเมื่อคืนเนี่ยน่าจะประมาณห้าสายกับพี่เกลือขอบคุณมากๆนะคะ พุธหน้าเจอกันฟูลทีมนะคะเผือกเติ้ลแล้วก็หอมพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกัน อย่าลืมนะคะติดตามกันสดๆทุกวันสามทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะ ยังไงก็ต้องบอกว่านอกจากคุณจะเดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัย เจอคนที่ไม่ใจร้ายกับคุณแล้วก็ขอให้คุณ ได้พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพไม่แย่ก็แล้วกัน เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงจริงๆ เมื่อคืน เมื่อวานเราร้อนใช่ไหม แล้วอยู่ก็มีฝนตก แล้วก็วนอยู่อย่างนี้มันอาจจะทำให้มันเป็นเรื่องของระบบที่จะป่วยไข้คออาจจะเจ็บ จมูกอาจจะหายใจกันลำบากสักนิดนึงอาจจะบวมนั่นบวมนี่ดูแลตัวเองมากๆค่ะคุณผู้ฟังบางทีเราคาดหวังเรื่องสบายใจจากใครไม่ได้ เราคงจะต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อน และก็บอกตัวเองว่า คืนนี้จะนอน แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานซ้อมวันหยุดแล้วเว้ย เข้าสู่เสาร์อาทิตย์ค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับวันเข้าสู่วันหยุดวันพรุ่งนี้อ่ะซ้อมวันหยุด ถ้าเข้าสู่วันหยุดดูไม่ตั้งใจทำงานไปหน่อย พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ปิดท้ายวีคกันให้เบิกบานกันไปเลย เจอกันพรุ่งนี้วันนี้ถึงบ้านให้ปลอดภัย สวัสดีนะคะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้มฟ้าท้าทาย
เธอ ที่เธอเคยถามฉันว่าเธอสงสัย ว่ารักของเราจะสิ้นสุดตรงใด มีวันสุดท้ายหรือเปล่า คือชั่วนิรันดร์หรือแค่ชั่วคราวใคร ต่างเตือนเอาไว้ว่าตลอดกาลไม่มีอยู่จริง ไม่มีสิ่งไหนจะเป็นนิรันดร์ไม่มีสักสิ่งแต่ถ้าฉันเลือกได้จริง ฉันขอให้รักเราคือนิรันดร์อาจไม่ได้พูดคำว่ารักทุกวันให้เธอได้ฟังแต่ไม่มีสักวันที่จะไม่รักไม่เคยสักครั้งและที่ยังไม่เชื่อกันอยากให้เอามือเธอมันแน่ใจฉัน No โอ้ที่รักฟังสิฟังเสียงหัวใจไม่ว่ามันจะนานเท่าไรรักฉันไม่เคยจางหายไปหากวันไหนฉันต้องจากไปแสนไกลขอให้เธอจดจำฉันไว้รักของเราจะอยู่ต่อไปตราบชั่วนิรันดร์ No นิรันดร์